สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องฉันแพ้ทางหมอ เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอ้อ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และทุกคนจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆกันค่ะ เชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องฉันแพ้ทางหมอ ตอนที่สิบเจ็ด ความหวังดีของผู้มาเยือน ดนัยเดินคอตกมาที่บ้าน ตอนนี้ความรู้สึกเสียใจมันจู่โจมผมเหลือเกิน ผมรู้สึกผิดและเสียดายน้ำปรุง ผมยังรักเธอและอยากจะได้เธอกลับคืนมา เธอดูมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับไอ้หน้าจืด ผมทั้งรักและอาลัยอาวรณ์เธอ ผมเดินลงไปเปิดห้องเก็บของแล้วหยิบรูปถ่ายครอบครัวขึ้นมาดูมันเป็นภาพที่เธอยืนยิ้มเคียงคู่กับผม พร้อมกับอุ้มน้องไอรินไว้แนบอก ผมดูเป็นผู้ชายที่แย่มากเลยใช่ไหมครับ ที่เมื่อก่อนไม่เคยทำการทำงาน ไม่ดูแลเธอ ไม่บอกรักเธอ ไม่เคยนอนกอดเธอเลย ไม่เคยแสดงความรักต่อเธอ ทั้งๆที่เธอเป็นเมียและเป็นแม่ที่ดีที่สุด แต่ผมกลับเป็นผัวที่เลว เป็นผัวที่แย่ที่สุด เผลอตัวเผลอใจไปกับสิ่งยั่วยวนและความสุขแบบฉาบฉวยที่มันไม่จีรังยั่งยืน แล้วผมก็ปล่อยมือน้ำปรุงไป ผมนั่งสูบบุหรี่พร้อมกับพ่นควันขาวออกจากปาก ยามนี้สมองของผมมันตันคิดอะไรไม่ออกเลยทีเดียว จะโวยวายก็ไม่ได้ เพราะเธอเป็นเมียคนอื่นไปแล้ว แถมถูกต้องตามกฎหมายของไอ้หน้าจืดเสียอีก ผมไม่น่าพลาดเรื่องการจดทะเบียนสมรสเลย ผมน่าจะจดทะเบียนสมรสกับเธอตั้งแต่วันแต่งงาน ไม่น่าปล่อยให้เวลาล่วงผ่านมานานขนาดนี้เลย ผมคิดเพียงแค่ว่าเธอรักผมและเป็นเพียงของตายของผมเท่านั้น ผมนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก่อนที่จะถอนหายใจออกมาแรงๆ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมตื่นจากภวังค์ก่อนที่จะเดินไปเปิดประตู ไม่มีใครมาที่นี่ บ้านหลังนี้นานมากแล้ว ตั้งแต่ที่น้ำปรุงและน้องไอรินไม่อยู่ เพราะผมเป็นคนมีเพื่อนน้อย หรือจะพูดง่ายๆก็คือไม่มีเพื่อนเลย แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีม่านแก้วที่มาบ้านหลังนี้บ่อยที่สุด แต่พอเธอติดคุกไป บ้านหลังนี้ก็ไม่เคยมีแขกมาเยือนอีกเลย พอผมเปิดประตูออกไปก็เจอกับชายหนวดเครารุงรัง เขายิ้มให้กับผมก่อน แล้วเขาก็เข้ามาสวมกอดผม ใครกัน ทำไมผมถึงจำไม่ได้ว่าเขาเป็นใคร เออคุณ คุณครับ คุณเข้าบ้านผิดหรือเปล่า ผมร้องทัก เขาคายกอดก่อนที่จะยิ้มให้กับผม แล้วพูดออกมา จำฉันไม่ได้หรือไง ไอ้น้องชาย พี่ พี่นนท์ ผมมองพี่ชายแท้ๆของผมอย่างดีใจ ผมไม่ได้เจอกับพี่ชายมาหลายปีแล้ว หลังจากที่พี่ชายของผมโดนคดีฆ่าคนตาย พี่นนท์เป็นพี่ชายแท้ๆของผมที่เหลืออยู่ ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่เสียไป ท่านทั้งสองก็ทิ้งสมบัติไว้ให้ผมพอสมควร แต่มันก็ไม่เยอะแยะมากมายอะไรหรอกนะ อีกอย่างตอนนี้มันก็ล่อยหลอลงไปมากแล้ว เพราะผมขายมันกิน ผมไม่ยอมทำงานอะไรเลย พรุ่งนี้ผมกะว่าจะไปหางานทำและเปลี่ยนแปลงตัวเอง เผื่อว่าน้ำปรุงจะกลับมาหาผม พี่เองจำไม่ได้หรือไง พี่เพิ่งออกมาจากคุกเหรอ ผมยุ่งยุ่งไม่ได้ไปหาพี่เลย ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ฉันติดคุก สบายจะตาย ไอ้คนที่มันจ้างวานฉัน เขาไปเยี่ยมและให้เงินฉันใช้เป็นประจำ เพราะฉันไม่ได้ซัดทอดถึงเขา อืม แล้วนี่ พี่จะเอายังไงต่อ พี่จะทำงานอะไร หรือว่าจะอยู่ที่ไหน อืม ยังไม่ได้คิดว่า ช่วงนี้ขอพักผ่อนก่อน งั้นพี่ไปอาบน้ำอาบท่าเถอะ เดี๋ยวผมจะหาอะไรให้กิน อ้าว แล้วน้ำปรุงกับน้องไอรินไปไหนล่ะ ไม่อยู่แล้วครับ ผมเอ่ยเบาๆ พร้อมกับเสียงสั่นเครือ ใจของผมมันทุกข์เหลือเกิน ถ้ามีใครสักคนยอมรับฟัง ความทุกข์ของผมคงจะได้เบาบางลงบ้าง อ้าว นี่น้องสะใภ้กับหลานของฉัน ตายไปหมดแล้วเหรอ พี่นนท์พูดเสียงเข้ม พร้อมกับมองหน้าผมอย่างโกรธเคือง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ ผมส่ายหัวเบาๆ แล้วไปไหนกันล่ะ ผมไม่ดีเองครับพี่ ผมนอกใจเธอ เธอเลยไปมีคนใหม่ แถมเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของไอ้หน้าจืดไปแล้ว ผมไม่น่าพลาดเรื่องจดทะเบียนสมรสเลย อ้าว ไอ้เวร แกแต่งงานแล้วไม่ได้จดทะเบียนกับน้ำปรุง แกนี่ควายจริงๆ พี่นนท์บ่นพร้อมกับส่ายหน้าไปมา ก็ผมไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลยพี่ ผมอยากได้เมียกับลูกของผมคืนมา ผมจะต้องทำยังไงครับพี่ ผมถึงจะได้พวกเขาคืนมา น้ำตาของลูกผู้ชายไหลออกมา ผมไม่อายเลยสักนิด เพราะตอนนี้ผมเสียใจเหลือเกิน เขาจดทะเบียนกันแล้ว ก็คงจะยากที่จะเรียกร้องคืนมาได้ ผมรู้ว่ามันยาก ผมจะทำยังไงดี ก็แค่ทำให้ไอ้หน้าจืด มันหายไปจากโลกนี้แค่นั้น พี่นนท์พูดเสียงเข้ม ผมรู้สึกตกใจกับคำพูดของพี่นนท์มากเลย พี่ พี่จะฆ่าจะแกล้งกันเลยเหรอ มันไม่โหดร้ายเกินไปเหรอ แกไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวฉันจัดการให้แกเอง แกแค่รอวันและเวลาเท่านั้น ผมนั่งเงียบๆ อย่างใช้ความคิด ผมไม่อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลย แต่พี่นนท์คงไม่ยอมแน่ๆ เพราะถ้าเขาจะทำอะไรแล้ว ใครก็ห้ามเขาไม่ได้ หนึ่งเดือนผ่านไป หมอภูวดลนอนกอดน้ำปรุงอยู่บนเตียง ตอนนี้แม่ยุพิน แม่ของน้ำปรุงรับรู้เรียบร้อยแล้วว่าเธอกับผมอยู่กินกันแบบฉันสามีภรรยาถูกต้องเรียบร้อยแล้ว คนตัวเล็กของผมนอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียง ผมลูบแก้มของเธอเบาๆอย่างรักใคร่ผมหลงรักเธอเหลือเกินผู้หญิงคนนี้ ผมอยากให้เธอเป็นของผม เป็นแม่ของลูกผมตลอดไป จ้องทำไมคะเนี่ย ปรุงเขินจะตายอยู่แล้ว เธอพูดพร้อมกับลืมตาจ้องหน้าผม ก็จ้องหน้าเมีย ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย ค่ะ ไม่แปลกก็ไม่แปลก ปรุงขอไปดูน้องไอรินก่อนนะคะ เธอลุกขึ้นนั่ง ผมก็กอดรัดเธอไว้จากทางด้านหลังพอดี ผมเอาจมูกถูไถต้นคอของเธอเบาๆ พร้อมกับกระชับกอดแน่นๆ ปรุง ปรุงอยู่กับหมอ ปรุงมีความสุขไหม ปรุงมีความสุขค่ะ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ หมอรักปรุงกับน้องไอรินนะ ถ้าเกิดว่าหมอไม่อยู่ ปรุงจะรักและคิดถึงหมอไหม หมอคะ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ มันไม่ดีเลย หมอเคยบอกปรุงว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้น สัญญาแล้วว่าจะไม่ทิ้งปรุงไปไหน หมอไม่ทิ้งปรุงไปไหนหรอก หมอรักปรุง รักปรุงนะ ปรุงก็รักหมอค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่หมอรักปรุงและลูก หมอต้องรักปรุงอยู่แล้ว เพราะปรุงคือเมียของหมอ หมอว่าเรามาทำน้องให้กับน้องไอรินกันดีกว่าไหม ผมบีบไปที่อกอวบเปลือยเปล่าของเธอเบาๆ พร้อมกับเอาจมูกถูไถตามซอกคอของเธอ จนคนตัวเล็กขนลุกซู่ไปหมด คุณหมอทำทุกวันไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ ไม่เหนื่อยหรอกสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ หมอถึกและทน โอ๊ย อยากจะบ้าตาย คุณหมอ คุณหมอหื่นจริงๆเลย ผมจับเธอนอนคว่ำพร้อมกับยกสะโพกของเธอขึ้น ก่อนจะค่อยๆรูดแก่นกาย สองถึงสาม ครั้ง พร้อมกับจ่อไปที่ช่องทางรักของเธอ ผมไม่เคยเบื่อร่างกายของเธอเลย ผมหลงไหลอยากอยู่ใกล้ๆเธอตลอดเวลา เสียงเคาะประตูดังขึ้น หมอคะ มีคนมาขอพบค่ะ ผมหยุดการกระทำทันที ใครนะ ขัดจังหวะผมอีกแล้ว ใครครับ คุณแม่ของหมอค่ะ ครับครับ เดี๋ยวผมไป ผมลุกขึ้น พร้อมกับรีบใส่เสื้อผ้า น้ำปรุงลุกขึ้นนั่งอยู่บนเตียง ด้วยสายตาที่งุนงง ปนหวาดกลัว ไปหาแม่หมอกันเถอะปรุง ผมจัดการตัวเองเสร็จ แล้วหันไปพูดกับน้ำปรุง ผมสังเกตเห็นว่าน้ำปรุงมีท่าทีที่กังวลใจอย่างเห็นได้ชัด ปรุงไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หมอจะไม่ยอมปล่อยมือปรุง เราสองคนจะไม่ปล่อยมือกันและกันนะ หมอรักปรุงมากนะ ปรุงก็รักหมอค่ะ ลงไปข้างล่างกันเถอะ ค่ะ ฉันรู้สึกใจไม่ดีเลย จากห้องนอนจนเดินมาถึงชั้นล่าง หมอเดินจับมือฉันลงมาตลอดทาง และฉันก็ได้รับรู้ว่ายิ่งใกล้แขกผู้มาเยือนมากเท่าไหร่ หมอก็ยิ่งกระชับมือฉันแนบแน่นกว่าเดิม หมอหยุดเดินเมื่อใกล้จะถึง แล้วหันมาบอกกับฉันว่า ปรุง หมอรักปรุง หมอรักปรุงมากนะ ค่ะ ฉันตอบรับด้วยเสียงที่แผ่วเบา ปรุงก็รักหมอค่ะ รักมากที่สุด จบตอนที่ สิบเจ็ด ความหวังดีของผู้มาเยือน ในนิยายเสียงเรื่อง ฉันแพ้ทางหมอ
อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ